เป็นวิทยาทานวิทยาทาน30 ครั้งพอ โอเค นี่เป็นรุ่นพี่นะ รุ่นพี่
ครับ
ปีที่แล้วโอเคโอ้เป็นทหารปีเดียวเดี๋ยวเป็นผู้กองไหม ฮะ เอา10 ปีเหมือนกันโอเค
โอเคครับผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่เป็นหนังติ๊กยิงมากเลย
จะไปคิดการออกตัวให้ปนัน ถ้าจะเป็นผู้หญิงที่แลบ
เอาไว้ข้างในเว้ย
ขอโทษค่ะอันปกติบ่สะดวกกับกันศาสตร์อันนี้นะคะ
โอ้ยนี่เป็นหนังติ๊กยิงมากเลย
โอ้ลืมค่ะขออภัยค่ะ
แล้วก็ตีขา
หนูแงงขึ้น แต่ยังว่ายาสะดิง ถ้าเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆเขาต้องเรียบร้อยเลยยัง แล้วก็จะซ่อนเดี๋ยวนะมันบอดีดอกนะคะ
ตัวเล็กๆเพื่อนว่า
เฮ้ยหลวงพี่ กระเทยเขานี่กวนตีนเว้ยกระเทยเขานี่กวนตีนเว้ย
ไอ้ผู้กองไปดูดิดูความเรียบร้อยดิ
หลวงพี่จันเลยวะครับ
ใจเย็นโยมใจเย็น
ผมโมเมนต์กระเทยเด้อครับ
กระเทยกวนตีนเว้ยอยากเดินน้ำอยาก
กองไปดีดิ
อยู่ต้องอยู่เฉยๆเลยเฮ้ย
ให้เกียรติหนามาผม
ต้องเกียรติผู้กองหน่อยดิ
เฮ้ยไอ้ปิยะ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 
มึงจับทหารไป มึงจับปีไหน มึงเนี่ยเป็นแผลมึงคือครับ
เยาวาของพี่เอ้ย ไม่ได้ดิ
ผู้กองอยู่แล้วสองคนนี้ช่วยประยุงนะ
โทรศัพท์พระโทรศัพท์พระ
โทรศัพท์ให้กดตีนแล้วเฮ้ยกดตีนแล้วเฮ้ย
โทรศัพท์พระ
โยมโยม โยมโยมโทรศัพท์อาตมาเอง
อยู่ในย่ามอ่ะ
ให้อยากบวกกันไหนไปเหรอลูกพี่
เอาเดี๋ยวเปิดฝาเปิดฝานะ ฮะ เอาอย่างวิดพื้นโอเค โอเค เดี๋ยวว่าที่ทหาร